สวัสดีครับทุกคน The Frank นะครับผม วันนี้เรามาทำคลิป 10 อันดับนะครับผม unit ที่ดีที่สุดของ เซนโด ไอจิ นั่นเองนะครับผม มาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผม ถ้าพร้อมแล้ว ไปดูกันเลย ก่อนที่เราจะไปรู้จัก unit ของเซนโด ไอจิเรามารู้จักเซนโด ไอจิก่อนนะครับเซนโด ไอจิเนี่ยเขาเป็นพระเอกของ Cardfight vanguard ภาคแรกเลยนะครับ จะเรียกว่าพระเอกก็เรียกได้ไม่เต็มปากว่าเขาเป็นนางเอกของเรื่องนะครับ เพราะเขาเป็นคู่จิ้นกับไคคุชิกิพระรองของเรื่องนะครับ ในอดีตนะครับไอจิเนี่ยเป็นคนที่โดนแกล้งบ่อยแล้วทำให้เขาไม่ค่อยกล้าเข้าสังคมนะครับ แต่วันหนึ่งนะครับเขาได้เจอกับไคคุชิกิแล้วก็ไคเนี่ยได้มอบบัตเตอร์เบดให้เขาทำให้เขาเนี่ยเริ่มสนใจแวนการ์ดนะครับ แล้วก็ก้าวเข้าสู่วงการแวนการ์ดนะครับ deck ที่ไอจิใช้ภาคแรกจะมีรอยัลพาลาดินนะครับ แล้วก็มีชาโดว์พาลาดินที่ได้รับจากศึกสังเมอริเดนนะครับ แล้วก็ภาค 2 และภาค 3 เนี่ยเขาจะเล่น clan โกพาลาดินนะครับ แล้วก็ภาค 4 เนี่ยเขาจะเล่น clan Link joker นะครับ แต่ 10 อันดับภายในวันนี้ของเรานะครับ จะเป็นรอยัลพาลาดินล้วนนะครับ จะไม่มีชาโดว์พาลาดิน ไม่มีโกพาลาดิน ไม่มี Link joker นะครับ เป็นรอยัลพาลาดินล้วนนะครับผมมองว่า มันค่อนข้างจะเยอะแล้วนะครับสำหรับรอยัลพาลาดินนะครับ เดี๋ยว ทำแยกอีกทีแล้วกันนะครับผม แล้วก็ 10 อันดับวันนี้นะครับ จะเป็นการ์ดในภาค แรกสุดเลยถึงภาค GZ นะครับ จะไม่มีจักรวาล V แล้วก็จักรวาล D มาเกี่ยวข้องนะครับ เป็นภาค แรกถึงภาค GZ เท่านั้นนะครับผม มาดูกันว่ามีตัวอะไรกันบ้างนะครับผม ถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลย อันดับ 10 บาร์เก่าตัวเริ่มในตำนานเลยครับ ตัวนี้ไม่รู้ว่าทุกวันนี้ปลดแบนหรือยังเพราะ skill มันโกงจริงนะครับ มีด้วยกัน2 skill นะครับ skill แรกก็คือผู้เริ่มต้นก็ตัวเริ่มทั่วไปนะครับ อีก skill นะครับสามารถ rest ตัวเองจากช่อง rear guard เพื่อ call อัศวินแห่งอนาคตริวหรือฟอร์เก่าจากกองการ์ดได้แล้วก็สับกองนั่นเองนะครับผมเทคมันจะเชื่อมกันกับอัศวินแห่งอนาคตริวที่บาร์เก่า superior call มานะครับอัศวินแห่งอนาคตริวเนี่ยจะ counter blast 1ใบนะครับเอาบาร์เก่าฟอร์เก่าแล้วก็อัศวินแห่งอนาคตริวจาก ช่อง rear guard นะครับเข้า soul นะครับแล้วก็หาบัตเตอร์เบดจากกองมา superior ride ได้นะครับนี่เทคมันอาจจะดูแบบเอ้ยธรรมดาเลยก็ superior ride เกียร์2ทั่วไปนะครับแต่ว่าสมัยก่อนเนี่ยมันยังไม่มีการจิตเอซิดนะครับผมทำให้รับประกันได้เลยว่าได้ ride เกียร์2แน่นอนนะครับผมก็เป็นตัวที่ค่อนข้างจะโกงทีเดียวนะครับ นอกจากจะทำให้ superior ride เป็นบัตเตอร์เบดได้แล้วนะครับ มันยังช่วยเติม soul ให้กับตัวที่ต้องใช้ soul เยอะอย่างโซเซเวอร์ดากอนได้หรือไม่ถ้า superior ride ก็ ตัวบาร์เก่าเนี่ยก็ไว้ที่ rear guard ก็ได้ แล้วก็ rest เพื่อ superior call ริวหรือฟอร์เก่ามาให้ทางอัศวินเฟสเนี่ยเพิ่มพลังได้นะครับ เป็นตัวที่สารพัดประโยชน์มากๆนะครับทำให้บาร์เก่านะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 10นั่นเอง อันดับ 9 ราชาแห่งอัศวินอัลเฟรดเป็นการ์ดเกรด3นะครับที่มี power 10,000นั่นเองนะครับตัวนี้โอ้โหตัวเบียวสมัยหัวเกียร์ของใครหลายคนแน่นอน มีด้วยกัน3 skill นะครับ skill แรกเป็น skill ของนะครับเกิดในช่อง vanguard unit นี้ไม่สามารถถูกรับ boost ได้ อีก skill เป็น skill call เหมือนกันเกิดช่องแวนการ์ดนะครับ ใน turn เราเนี่ย ตัวนี้จะพลังโจมตีเพิ่มขึ้น 2,000 จำนวน rear guard ของเรานั่นเอง มี 5 ตัวก็บวกไปเลย11,000เป็นตี 20,000นะครับ โคตรแรง อีก skill เป็น skill act นะครับเกิดช่องแวนการ์ดหรือ rear guard ก็ได้นะครับ สามารถกด counter blast 3เพื่อ call การ์ดเกรด2หรือต่ำกว่าจากกองการ์ดคุณหนึ่งใบ call ช่อง rear guard นั่นเองเพื่อเพิ่ม rear guard ในการบวกพลังนั่นเองนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากๆในสมัยก่อนนะครับ เพราะว่าตี บวก 2,000 ตามจำนวน rear guard ใช่ไหมแล้วถ้ามี 5 ตัวก็บวกไปเลย11,000ไปตี 20,000แล้วตี 20,000ทุกคน แล้วสมัยก่อนแวนการ์ดเกรด3เขายืนกัน10,000 9,000อะไรเงี้ยต้องใช้ shield 20,000เพื่อขอ2 trigger นั่นเองนะครับ ไม่ก็ต้องปา perfect guard เท่านั้นนะครับผม ไม่ตาย van ก็ไปตายข้างแค่นั้นเองนะครับผมเป็นตัวที่ตีแรงมากๆนะครับผมทำให้ราชาซูนออฟเฟสมาอยู่ที่อันดับที่ 9 นั่นเอง อันดับ 8 Soul Saver Dragon เกรด3พลังโจมตี 10,000 เป็นมังกรนมในตำนานเลยตัวนี้ โอ้โห ด้วยขนาดที่เป็นมังกรที่ค่อนข้างหน้าอกใหญ่มากๆนะครับ แล้วก็เป็นชื่อ Soul Saver Dragon นะครับ แต่ skill คือ Soul Blast 5เป็น Soul Save ที่ไม่ save soul เลย <laughs> skill นะครับด้วยกัน2 skill นะครับ auto เกิดช่อง vanguard เมื่อโจมตีใน unit พลังโจมตีเพิ่มขึ้น 3,000 จนจบการต่อสู้นะครับ อีก skill เป็น skill auto เหมือนกัน เมื่อลง vanguard เนี่ยสามารถ Soul Blast 5เพื่อทำให้ rear guard เรา 3 ใบบวก power 5,000 ได้นั่นเองเป็นตัวปิดค่อนข้างดีนะครับผม ถึงจะ ไม่ได้กดเทคล่างแต่เทคบนที่โจมตีบวก power 3,000 ก็ค่อนข้างดี เพราะว่าสามารถตีเกรด3ที่ power 11,000 เข้า แล้วก็ถ้า boost ด้วยเกรด1ที่พลัง 7,000 หรือ 8,000 ก็จะตี 20,000 หรือ 21,000 ได้นะครับ ก็เป็นตัวที่เทคไม่ได้เล่นยากอย่างที่คิดนะครับ แล้วก็ไอ้ skill Soul Blast 5เพื่อบวก power rear guard 3ตัว 5,000 เนี่ย ไม่ได้กดอย่างที่คิด เพราะว่า อย่างที่บอกว่ามันไปเชื่อมกับ skill บาเกาตัวเริ่มมาในอันดับ 10 นะครับ ที่บาเกาเนี่ย superior call ริวกับโฟเกาออกมาแล้วริวเนี่ยก็ superior เป็นบัตเตอร์เบดได้ทำให้ใน soul เนี่ยจะมีด้วยกัน 5 ใบแล้วก็คือบาเกาตัวเริ่มนะครับโฟเการิว มีเกต1แล้วก็มีบัตเตอร์เบดรวมกัน 5 ใบ ถ้า ride Soul Saver ใบแรกก็กด text Soul Blast 5เลยทำให้บวก rear guard 3ตัว power 5,000 ได้ครับ แล้วก็ถ้าได้กด skill นี้แล้วบอกเลยว่า ตีฮิตง่ายๆแน่นอนนะครับผมทำให้ Soul Saver Dragon นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 8 นั่นเอง อันดับ 7 Majesty Lord Blaster เกรด3 Power 10,000 เป็นตัวปิดของภาคหนึ่งเลยนะครับผม มีอยู่ด้วยกัน 2 skill skill แรก con นะครับ ถ้าใน soul เรามี Blaster Blade และ Blaster Dark อยู่นี้ power บวก 2,000 และ critical บวก 1 บวกใน turn คู่แข่งด้วยนะครับ แล้วก็ skill อีก skill เป็น skill auto นะครับ นำการ์ดชื่อ Blaster Blade และ Blaster Dark จากช่อง rear guard อย่างละ1ใบ เข้า soul เมื่ออยู่ในโจมตี ถ้าจ่าย cost unit นี้บวก 10,000 จนจบการต่อสู้โคตรเก่ง เป็นตัวที่เก่งทั้งขารุกแล้วก็ขารับนะครับ ขารับถ้ามาเจสยืน 12,000 แล้วก็ต้อง rear guard ต้อง boost เท่านั้นไม่ก็มี skill ที่เพิ่มพลังการโจมตีได้ถึงจะตีมาเจสเข้านะครับ ขาบุกก็มี2คีย์ตลอดนะครับค่อนข้างจะเก่ง แล้วก็สามารถเอาบัตเตอร์เบดกับบัตเตอร์ดาร์กเนี่ยเข้า zone ได้ง่ายๆเลยนะครับ ตี 22,000 2คีย์นะครับ ถ้า boost อีกสัก 7,000 8,000 ก็ตี 30,000โอ้โหโคตรแรงต้องปา perfect guard อย่างเดียวนะครับ เป็นตัวที่ค่อนข้างจะเก่งมากก็สมแล้วแหละที่มันเป็นตัวปิดของภาคแรกนะครับผมเป็นตัวที่เก่งมากทำให้ Majesty Lord Blaster นะครับมาอยู่ที่อันดับที่ 7 นั่นเอง อันดับ 6 ซีเกอร์ต้นกำเนิดแห่งแสงอัลเฟดเอ็กซีเกรด3 power 11,000 มาด้วยกัน 3 skill skill แรกเป็น skill แอคนะครับ เกิดช่อง vanguard Legion นะครับ สามารถ Legion กับบัตเตอร์เบดหรือบัตเตอร์เบดซีเกอร์ก็ได้ อีก skill เป็น skill con นะครับ ใน turn เรา ถ้าการในอยู่สภาพ Legion สามารถพลังเพิ่มขึ้น 1,000 ตามจำนวน unit ที่ชื่อซีเกอร์ใบอื่นได้นะครับ แล้วถ้าเรามี rear guard 5ใบหรือมากกว่าตัวนี้บวก1 critical อีก skill เป็น skill con นะครับ เกิดช่อง vanguard สามารถ counter blast การ์ดที่ชื่อซีเกอร์2ใบนะครับชูเบเรีย call การ์ดที่ชื่อซีเกอร์จากกองการ์ด1ใบของช่อง rear guard แล้วก็สับกองการ์ดตัวนี้นะครับจะโผล่มาในหนัง Cardfight Vanguard The Movie ภาค Neon Messiah นะครับโอ้โหบอกเลยว่า skill นี่ไม่ต้องอ่านก็ได้นะครับ เพราะในหนังเนี่ยไม่อธิบาย skill อะไรทั้งนั้นเหมือนแบบเขาทำมาให้คนที่เล่นแวนการ์ดไม่เป็นก็ดูรู้เรื่องนะครับผมแต่บอกเลยบทตัวนี้ในหนังกระสอบทรายมากเพราะว่าโดนกระทืบทั้งดิลิเตอร์ทั้งทาคุโตะที่เล่นเอเซลนะครับโอ้โหโดนกระทืบ ทั้งเรื่องอ่ะขนาดตอนท้ายเรื่องยังโดนกระทืบอ่ะแบบว่าบทน่าสงสารมากนะครับแต่ว่าผมมองว่าการ์ดจริงมันก็เก่งอยู่นะแบบว่า บวกพลังตาม rear guard นะครับถ้ามี rear 5ใบก็ติดคีได้เลยอ่ะ ติดคีได้มันก็ดูเก่งเหมือนกันนะ art card ก็เท่นะครับใครคิดว่าตัวนี้มันอ่อนก็ คอมเมนต์ได้นะอันนี้ผมน่าจะชอบส่วนตัวแหละทำให้อัลเฟดเอ็กซีนะครับมาอยู่ที่อันดับที่6นั่นเอง อันดับ 5 จอมปราดน้อยมารอนจีการ์ดไปที่เราใส่เข้ามาเพราะเทคมันค่อนข้างจะขี้โกงนะครับเป็นเกรด4 shield 15,000จ่ายคอนด้วยการทิ้ง heal trigger จากมือ1ใบเพื่อให้การนี้เข้าช่องการ์ดนะครับแล้วก็เทคนะครับเมื่อการนี้เข้าช่องการ์ดนะครับ auto นะครับ soul blast ถ้าเวลาเป็นอัลเฟดหรือบัตเตอร์เนี่ยค้นหาการ์ดเกรด1หรือสูงกว่าจากกอง1ใบของช่องการ์ดและการนั้น shield เพิ่มขึ้น5,000จนจบการต่อสู้มันขี้โกงตรงนี้ครับขี้โกงที่สามารถรีด normal จากกองได้
เทคมันบอกว่าเอาเกรดหนึ่งมาการ์ดได้ใช่ไหมก็คือสามารถเอา PG ที่ไม่ต้องมาจากมือจากกองเนี่ยมาป้องกันได้โคตรเก่งอ่ะเอา PG deck มาป้องกันได้โคตรโกงมากเลยครับ หรือว่าถ้าแบบเขาตีมาไม่แรงมากเนี่ยก็เรียกกันหนึ่งธรรมดาก็ได้ได้รีด normal เหมือนกันนะครับแต่ว่าถ้าเขาตีมาแรงๆแบบเราไม่มี PG ในมือแล้วก็ปามาหล่อนแล้วก็หา PG จากกองการ์ดมาป้องกันเพิ่มนะครับโคตรเก่งอ่ะเป็นอะไรที่รู้สึกว่าเป็นจีนการ์ดที่ขี้โกงมากนะครับรีด normal ด้วยแล้วก็รีด PG ได้ด้วยเก่งมากๆทำให้จอมปั่นน้อยมารอนมาอยู่ที่อันดับที่ 5 เลย
อันดับ 4 บาสเตอร์เบด ไม่ใช่มึง Blaster Blade การ์ดเกรด2 power 9,000 shield 5,000 มีกัน2 skill skill แรกเมื่อลง van นะครับ counter blast 2ยิง rear guard คู่แข่ง1ใบแต่ถ้าเมื่อลง rear เนี่ย counter blast 2ยิงเกรด2หรือต่ำกว่า1ใบนั่นเองนะครับเรียกได้ว่าเป็นร่างอวตารของเซนโดไอจิเลยเป็น หัวใจสำคัญของ deck รอยัลพาลาดินของเซนโดไอจิเลยเพราะว่า ด้วยการ์ดต่างๆภายใน deck ของไอจิเนี่ยมันจะช่วย support ในการเรียก Blaster Blade หรือ ride เป็น Blaster Blade เยอะมากทำให้ มันเป็นหัวใจหลักของ deck นี้เลยนะครับสำหรับ Blaster Blade นะครับเพราะว่าถึงการ์ดมันจะเป็นการ์ดภาคแรกสุดตัวแรกสุดใน TD แรกสุดก็ตามแต่ว่า ของ support มันก็ยังออกมาเรื่อยๆเพราะว่ามันเป็นการ์ดที่เด็ดของพระเอกอ่ะนั่นแหละมันเคยทำให้ยังมีของ sup เรื่อยๆถึงมันจะเป็นการ์ด ตัวแรกสุดก็ตามนะครับผมทำให้ Blaster Blade เนี่ยเป็นตัวที่รู้สึกว่า อันดับนี้ก็เหมาะสมดีแล้วก็บทเด่นด้วยแล้วก็ทุกวันนี้ก็ยังใช้อยู่นะครับผมประมาณนี้นะครับ ก็เป็นตัวที่ค่อนข้างเก่งและเท่มากแล้วก็บทเนี่ยเด่นมากๆนะครับผมก็เลยทำให้ Blaster Blade เนี่ยมาอยู่ที่อันดับที่4เลย อันดับ3 Blaster Blade Exceed การ์ดเกรด3 power 11,000 เป็น Blaster Blade ที่ใช้ในภาค G นั่นเองและเป็น Blaster Blade ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับผม skill ด้วยกัน2 skill skill แรกนะครับเมื่อถูก stride ในการที่ชื่อเซเบอร์นะครับ counter blast 1นะครับค้นหาการ์ดที่ชื่อ Blaster Blade ไม่เกิน1ใบจากกองการ์ดแล้วนำขึ้นมือนะครับจะเป็น Blaster Blade Exceed หรือ Blaster Blade ธรรมดา Blaster Blade อะไรก็ได้ที่ชื่อ Blaster Blade อ่ะอีก skill นะครับเป็น skill เมื่อลงไปในโรงเรียนนะครับสามารถ counter blast 1 retire rear guard คู่แข่ง1ใบที่เป็นเกรด1หรือสูงกว่านั่นเองนะครับผมโคตรเก่งนะครับใช้แค่1ใบก็ยิง rear guard ได้แล้วนะครับอย่างที่บอกนะครับมันเป็น Blaster Blade ที่แข็งแกร่งที่สุดแล้วนะครับเพราะว่ามันมี stride skill ด้วยแล้วก็ใช้แค่ counter blast เดียวก็ยิง rear guard คู่แข่งได้แล้วนะครับแล้วก็สามารถตบชินโดโคโน่พระเอกภาค G เนี่ยเละเป็นขี้ได้เลยนะครับเป็น Blaster Blade ที่แข็งแกร่งที่สุดจริงนะครับผมทำให้ Blaster Blade XC เนี่ยมาอยู่ที่อันดับที่3เลย อันดับ2อัศวินเทวะศักดิ์สิทธิ์แกนซอสพีซเซเวอร์เป็นเกรด4นะครับโอ้โหเป็น G Unit ที่เรียกว่าค่อนข้างจะแกร่งแล้วก็ยืดหยุ่นด้วยนะครับมีด้วยกัน2 skill skill แรกนะครับเมื่อมันโจมตีเนี่ยถ้าฮาร์เราเป็น อัลเฟสหรือ Blaster Blade เนี่ยได้หงาย dam จนจบการต่อสู้และอยู่นี้ได้รับ1 drive นะครับผมจากนั้นถ้า G Zone เรามีการ์ดหงายอยู่นี้บวก1คีนะครับโอ้โหโคตรเก่งนะครับอีก skill ถ้าการ์ดนี้อยู่ใน G Zone นะครับใน turn เราถ้าการ์ดนี้หงายอยู่เนี่ย rear guard ที่ชื่อ Blaster Blade ในชื่อการ์ดทั้งหมดได้รับความสามารถต้านทานหรือ resist นั่นเองนะครับผม
อย่างที่บอกครับตัวนี้มีความยืดหยุ่นในการเล่นสูงมากนะครับเป็นตัวเปิดตาที่ดีมากทั้งบวกได้บวกคีได้ได้หงาย dam ด้วยแล้วถ้าอยู่ใน G Zone เนี่ยจะมอบเทคต้านทานให้ Blaster Blade ด้วยกันโดน retire กันโดนกลับกองกันโดน rest ช่วยให้ Blaster Blade เรา สามารถโจมตีได้อย่างไม่มีปัญหาแน่นอนนะครับทำให้อัศวินเทวศักดิ์สิทธิ์แกนฮอตพีซเซเวอร์เนี่ยมาอยู่ที่อันดับที่2เลย
อันดับ1 ราชาอัศวินศักดิ์สิทธิ์อัลเฟรดโฮลี่เซเวอร์เป็น unit เกรด4นะครับ skill ก็คือ Act นะครับผม turn ละครั้ง ถ้า Generation Break 2หรือ GB 2เนี่ย counter blast 1หงายตัวเองใน G Zone ทิ้งการ์ดในมือ1ใบ ถ้า heart เราชื่ออัลเฟรดหรือบัสเตอร์ในชื่อการ์ดนะครับ เลือก rear guard 1ใบที่ชื่อบัตเตอร์เบดนะครับ การ์ดนั้นได้รับ power 3,000 และได้รับความสามารถนะครับ เมื่อโจมตีเนี่ยสามารถ twin drive ได้โอ้โหโคตรเก่ง ผมมองว่าตัวนี้เก่งสุดแล้วก็ดีสุดใน deck ไอจีเลยเพราะว่ามันเป็นตัวที่ทำให้สามารถปิดเกมคู่ต่อสู้ได้ และยิ่งเรามีแกนทอนหงายหน้าใน G Zone อยู่นะครับ ก็ไม่ต้องกลัวโดน retire กลัวโดน rest กลัวโดนแตะกับกองแน่นอนนะครับ เพราะว่ามีบัตเตอร์เบดที่มี skill ต้านทานอยู่นะครับทำให้บัตเตอร์เบดเนี่ยโจมตีได้แน่นอนนะครับผมทำให้น่าจะปิดเกมได้แน่นอนนะครับตัวนี้ เลยมองว่าราชาอัศวินศักดิ์สิทธิ์อัลเฟรดโฮลี่เซเวอร์เนี่ยเป็นตัวที่ดีที่สุดใน deck ของไอจีเลยนะครับทำให้ราชาอัศวินศักดิ์สิทธิ์อัลเฟรดโฮลี่เซเวอร์เนี่ยมาอยู่ที่อันดับที่1เลย เป็นยังไงกันบ้างครับทุกคนกับ 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของเซนโดไอจินะครับผมไม่รู้ว่าตรงใจทุกคนหรือเปล่าอันนี้ผมคัดมาเองนะครับผมแล้วก็ไม่ได้คัดแต่คนตัวที่มันเก่งๆเท่านั้นคัดตัวที่มันแบบว่าเล่นจริงใช้ได้จริงแล้วก็สร้างความได้เสียให้ deck ด้วยนะครับผมไม่รู้ว่าตรงใจทุกคนหรือเปล่านะครับผมก็คลิปหน้าแน่นอนครับ 10 อันดับ unit ที่ดีที่สุดของไคโทชิกิแน่นอนนะครับมาเจอมารับชมกันต่อได้เลยนะครับผมก็ถ้าชอบลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ช่อง The Frank ด้วยนะครับวันนี้ขอลาไปก่อนนะครับบ๊ายบาย